ไปกินเอ่อ มีทั้งอุนิอุนิหวานมากถ้าใครได้มีโอกาสแวะมานะฮะแบบปลาที่นี่สดก็ ฝากด้วยครับ โอชิชิโล
จริงๆเรามีสาขาแรกค่ะเป็นบางนาของราชพฤกษ์ก็จะเป็นแบบโซนที่ครอบครัว แล้วก็เราขยับเข้าไปในตลาดขึ้นอยู่ที่ชิโลมีที่ไอคอนสยามค่ะแต่ว่าตรงเนี้ยมันจะได้กลุ่มที่เป็นออฟฟิศแต่ที่เราแบบเป็นกลุ่มครอบครัวและและอย่างไอคอนสยามมันจะได้กลุ่มคนต่างชาติเราก็อยากได้กลุ่มคนที่เป็นออฟฟิศบ้างอย่างอย่างร้านเนี้ยค่ะเราก็จะทำห้อง วี ไอ พี ที่สามารถแบบเอ่อออฟฟิศมาประชุมกันได้มาคุยงานกันได้ห้องเล็กสุดก็ประมาณหกถึงแปดคนนั่งแล้วเราก็จะเปิดทะลุห้องให้เป็นแบบสามสิบสี่สิบคนนั่งได้มีจอทีวีให้ส่วนประชุมงานมีเป็นงานทำได้หมดก็อาจจะเป็นการขยายกลุ่มเป้าหมายของเราไปอีกครั้ง วันนี้โปรโมชั่นสำหรับการเปิดสาขาสาทรนะคะก็คือลดไปเลยสิบเปอร์เซ็นต์ก็อยากให้ทุกคนได้มาลองชิมอาหารของเราว่าแบบอร่อยขนาดไหนนะคะก็เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยจนถึงวันที่หกกุมภาพันธ์ ก็ฝากชีชิทั้งห้าสาขาของเราด้วยนะคะแล้วก็ไปสาขาไหนรสชาติก็อร่อยเหมือนกันเพราะเราเราทำมาหลายครั้งนะคะยังไงฝากด้วยนะคะ จริงๆก็อยากจะอาจจะเปิดอีกแต่ว่าเดี๋ยวให้ให้สาขาที่ห้าของเราแบบอยู่ตัวก่อนเพราะว่าอย่างที่สิ่งที่สำคัญของเราคือรักษามาตรฐาน ให้ด้วย ให้แบบเรา ไม่ต้องใช้เวลา อาจจะมีสาขาที่หกที่เจ็ดต่อไปก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยค่ะ